สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาดูเหตุผลกันนะคะว่าทำไมอิสราเอลแล้วก็อิหร่านถึงเป็นศัตรูอาฆาตกัน หลายคนนะคะคงได้ติดตามข่าวสงครามตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลแล้วก็อิหร่านกันมาแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งสร้างความเสียหายทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินแก่ผู้คนทั้งสองฝั่งเป็นอย่างมากเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งประเทศนี้นะคะ ได้รบราฆ่าฟันมาหลายทศวรรษแล้วค่ะ สงสัยไหมคะว่าเป็นเพราะอะไร แล้วก็จุดเริ่มต้นเกิดจากตรงไหน ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะพาทุกคนไปหาคำตอบกันค่ะ จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลแล้วก็อิหร่านนะคะ ชนวนของการขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเริ่มจากการปฏิวัติอิสลามในอิหร่านเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า พระเจ้าชาเลซาปาราวีถูกโค่นบัลลังก์ลงทำให้อิหร่านเปลี่ยนการปกครองจากระบอบกษัตริย์เป็นสาธารณรัฐทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศเปลี่ยนแปลงไปค่ะ อิหร่านเปลี่ยนผู้นำประเทศและระบอบการปกครอง อายาตอลเลาะห์ลูฮอลเลาะห์คาเมเนอีได้ขึ้นเป็นผู้นำสูงสุดของสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน และได้ทำการทิ้งข้อตกลงระหว่างอิหร่านกับอิสราเอล พร้อมทั้งยังกล่าวโจมตีอิสราเอลอย่างรุนแรง ในเรื่องของการยึดครองดินแดนของชาวปาเลสไตน์ ซึ่งนักวิเคราะห์ต่างมองว่าคาเมเนอีมีจุดประสงค์เพื่อจะเอาใจชาติอาหรับอื่นๆ อิหร่านเริ่มสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธ เกิดการแข่งขันที่ไม่เป็นมิตรระหว่างทั้งสองประเทศ โดยอิหร่านนะคะได้สร้างแล้วก็ให้ทุนสนับสนุนกับกองกำลังตัวแทน รวมทั้งกลุ่มติดอาวุธอื่นๆในเลบานอน ซีเรีย อิรัก แล้วก็เยเมน นับตั้งแต่นั้นมานะคะก็เกิดสงครามเงา โดยยิงโจมตีเพื่อทำลายทรัพย์สินของกันและกัน แต่ไม่มีผู้ใดยอมรับความรับผิดชอบ ระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเรื่อยมา แล้วก็ขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆค่ะ อิสราเอลโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน ในช่วงปีคริสตศักราช สองพัน ผู้นำของอิหร่านเชื่อว่าอิสราเอลแล้วก็สหรัฐอเมริกาปล่อยไวรัสคอมพิวเตอร์โจมตีเครื่องหมุนเหวี่ยงสำหรับเสริมสมรรถนะยูเรเนียมของโครงการนิวเคลียร์ในอิหร่าน จึงเกิดการก่อวินาศกรรมขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยอิสราเอลพยายามทำความเสียหายให้กับโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน อิหร่านจึงโต้แย้งจุดประสงค์ของโครงการนิวเคลียร์ ซึ่งอิหร่านยืนกรานมาตลอดว่าโครงการนิวเคลียร์ของตนเป็นไปเพื่อสันติภาพ แต่ก็มีหลายเหตุการณ์นะคะที่มีความขัดแย้งกันอย่างเช่นค้นพบยูเรเนียมในพื้นที่ที่อิหร่านไม่เคยเปิดเผยต่อหน่วยงานเฝ้าระวังนิวเคลียร์ของสหประชาชาติ จึงทำให้เกิดเป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับเป้าหมายของอิหร่าน สหรัฐถอนตัวจากข้อตกลงนิวเคลียร์ของอิหร่านในปีคริสตศักราช สองพันสิบแปด ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศถอนตัวจากข้อตกลงนิวเคลียร์ของอิหร่าน และใช้มาตรการคว่ำบาตรอิหร่านทำให้อิสราเอลได้เปรียบในการต่อสู้ครั้งนี้ อิหร่านได้ทำสงครามลับๆกับอิสราเอลมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนับหลายทศวรรษแล้วค่ะ เนื่องจากอิหร่านให้การสนับสนุนกองกำลังติดอาวุธต่างๆ ที่กระจายตัวพร้อมกับสู้รบกับอิสราเอลแล้วก็สหรัฐอเมริกาที่อยู่ในพื้นที่ทั้งกลุ่มฮามาสในชนวนกาซา กลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอน และกลุ่มกบฏฮูตีในเยเมน อิหร่านสนับสนุนกลุ่มฮามาสให้โจมตีอิสราเอล เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา กลุ่มติดอาวุธฮามาสได้บุกโจมตีอิสราเอลที่ฉนวนกาซาอย่างไม่ทันตั้งตัว ทำให้มีผู้เสียชีวิตราว หนึ่งพันสองร้อย คน และมีผู้ถูกจับเป็นตัวประกันราว สองร้อยสี่สิบ คน ซึ่งอิสราเอลก็ได้มีการโจมตีเพื่อตอบโต้กลับไป ทำให้ในปัจจุบันนะคะ ชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตแล้วนับกว่า สามหมื่นสี่พัน คน เจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่านถูกโจมตีเสียชีวิตเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ สถานกงสุลอิหร่านในกรุงดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรียได้ถูกโจมตีทางอากาศโดยคาดว่าเป็นฝ่ายอิสราเอล ทำให้นายทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่านเสียชีวิตไป เจ็ด คน ซึ่งสร้างความโกรธแค้นให้กับฝ่ายอิหร่านเป็นอย่างมาก อิหร่านเปิดสงครามกับอิสราเอลอย่างโจ่งแจ้ง เมื่อความขัดแย้งดำเนินมาถึงจุดสูงสุด อิหร่านจึงส่งโดรนติดระเบิดและยิงขีปนาวุธกว่า สามร้อย ลูกไปยังอิสราเอล เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ แต่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลแล้วก็พันธมิตรสามารถสกัดโดรนแล้วก็ขีปนาวุธได้เกือบทั้งหมด อิสราเอลโต้ตอบกลับ แน่นอนว่าอิสราเอลได้ประกาศที่จะเอาคืนอิหร่านแล้วก็ได้เปิดฉากโจมตีแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ ทำให้สถานการณ์แย่ลงไปทุกที่หลายฝ่ายนะคะต่างหวั่นเกรงว่าจะก่อให้เกิดสงครามตะวันออกกลางที่ขยายวงกว้างมากขึ้น ซึ่งดูท่าทีว่าสงครามระหว่างทั้งสองประเทศจะยืดเยื้อไปอีกยาวนานเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดลงง่ายๆ ทั้งอาจจะยังลุกลามไปยังประเทศอื่นๆใกล้เคียงอีกด้วย ส่งผลให้เศรษฐกิจโลกผันผวนเป็นอย่างมากเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะยังสร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินบ้านเรือนของประชาชน รวมทั้งมีผู้บริสุทธิ์ต้องเอาชีวิตมาทิ้งกับเหตุการณ์นี้มากมายค่ะ และนี่ก็คือนะคะเหตุผลที่ทำไมอิสราเอลแล้วก็อิหร่านถึงเป็นศัตรูอาฆาตกัน ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ